คารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังสองช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกของรายการวันนี้ครับจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของคำเตือนนะครับการดื่มเหล้าขาวกับเบียร์พร้อมๆกันเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกก็ได้นะครับหรือว่าเส้นโลหิตในสมองแตกก็ได้นะครับได้พูดคุยกับนายแพทย์อังกูร ภัทรากร รองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับวันนี้เร่งของเรื่องของการเร่งขับเคลื่อนโครงการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลในพื้นที่ อี อี ซี นะครับจะเป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้ พูดคุยกับคุณ จิรพงษ์วชิรธรรมโรจน์นะครับผู้อำนวยการกลุ่มบริหารจัดการลุ่มน้ำสามสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ในช่วงเล่าอนาคตนะครับ ธนาคารออมสินครับได้จัดโครงการประกวดโมเดลธุรกิจ จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อเป็นการจุดประกายและเป็นการ ระดมความคิดเห็นของผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับภายใต้โจทย์ที่ว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานรากนะครับโดยเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีทั่วประเทศนะครับไม่มีการจำกัดมหาวิทยาลัยไม่จำกัดคณะและก็ไม่จำกัดสาขาวิชาด้วยสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้หมดเขตสมัครวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ โครงการนี้จะเป็นการชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า สามแสนสองหมื่น บาทนะครับพร้อมกับจะได้รับประกาศนียบัตรและก็โล่รางวัลซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโครงการ ก็จะมีทีมวิทยากรเป็นผู้ให้คำปรึกษาและก็มีคณะกรรมการตัดสินจากสถาบันและองค์กรชั้นนำคอยให้คำปรึกษาในเชิงลึกนะครับในเรื่องการเสริมสร้างทักษะเสริมสร้างความรู้เสริมสร้างประสบการณ์และความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนแผนธุรกิจ และนวัตกรรมเพื่อให้เข้าใจปัญหาได้อย่างชัดเจนจนเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ตกผลึกนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานรากที่สามารถนำไปใช้ได้จริงและขยายผลเป็นวงกว้างต่อไปนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังอีกด้วยซึ่งท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้นำ โปรโมชั่นของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดนะครับเข้าไปร่วมในงาน Thailand Smart Money ครั้งที่ห้าซึ่งจะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจังหวัดระยองนะครับทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money ครั้งที่ห้าซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับซึ่งภายในงานในธนาคารออมสินก็จะ นำเอาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดไปเข้าร่วมในงาน Thailand Smart Money ในครั้งนี้ด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า ในงาน Thailand Smart Money ครั้งที่ห้านะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองเนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้นำโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินสองประเภทด้วยกันไปเข้าร่วมในงานนี้ด้วยคำถามคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ว่านี้เนี่ยเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ประเภทอะไรบ้างนะครับมีสองประเภทด้วยกันส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนจากจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับขอแสดงความยินดีกับคุณดุสิต พิภูสนะนาคทนนะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องการดื่มเหล้าขาวพร้อมๆกับเบียร์ มีความเสี่ยงที่จะเกิดเส้นโลหิตในสมองแตกได้นะครับพูดคุยกับนายแพทย์อังกูร ภัทรากร รองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือว่าสบยชนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณวีรพัฒน์
กับดื่มผสมกันมันจะมีปัญหาอะไรครับคุณหมอฮะจริงๆมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะ
ครับ <laughs> ครับ
ครับมันเป็นยังไงครับคุณหมอฮะ
คือจริงๆเนี่ย เอ่อถ้าถ้า คือถ้าเกิดสมมติว่าพูดเอ่อพูดพูดทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
ถ้าบอกว่าเออหมายความว่าแต่คนทั่วไปเนี่ยนะปกติดีเนี่ย นะครับแล้วมาดื่มผสมกันสองอย่างเนี่ย
ครับ
จะทำให้เส้นเลือดแตกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคงคงไม่ใช่
คงไม่ใช่นะอืม
ผมต้องเรียน คงต้องเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน
อ่าครับครับ
นะครับว่าว่า นะฮะแต่ว่าที่มาที่ไปของเรื่องของที่เอ่อที่พูดกันเนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างนี้ฮะ
ครับ
คือคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะฮะเอ่อต้องเข้าใจว่าหนึ่งก็คือว่า การดื่มเหล้าเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับ ย่อมส่งผลให้เกิดความผิดปกติของระบบหลอดเลือดและหัวใจ
ครับ
นะฮะหลอดเลือดก็จะมีความแข็งกระด้างมีความเสียหายความดันสูงนะฮะชีพจรเต้นผิดจังหวะเป็นต้น นะครับแล้วก็เรื่องของระบบตับไว้ ระบบของเอ่อเรื่องเส้นเลือดอะไรต่างๆมันก็เสียหายไป
ครับ
นะครับ ทีนี้มันจะมีอันหนึ่งก็คือว่าภาวะของแต่ละคนเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าความอ่อนไหวเนี่ยนะฮะความเปราะบางหรือกรรมพันธุ์อะไรก็ตามแต่ตรงนี้จะเป็นส่วนเสริมนะฮะอายุด้วยอะไรด้วยภาวะทุพโภชนาอะไรต่างๆตรงนี้ซึ่งก็จะมักจะพบครับว่า คนที่มักจะดื่มเหล้าเนี่ยก็มักจะมีความผิดปกติทางด้านจิตใจหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ต้องไปคอยดื่มอยู่เรื่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี้พอดื่มไปนานเข้าอายุมากขึ้นใช่ไหมครับปกติคนธรรมดาก็แย่อยู่แล้ว
อืม
นะครับอันนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่หนึ่งเพราะว่าพอดื่มเป็นระยะเวลานานไปก็มีโอกาสที่จะเกิดระบบของหลอดเลือดที่ว่าทำให้เกิดเส้นเลือดแตกในสมอง
ครับ
อันนี้คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
คราวนี้จะมาถามตรงที่ว่า เอามากินผสมกันนะฮะ
ผสมกัน
ผมผมอยากจะเรียนไงครับว่าเหล้าขาวเนี่ยเราก็คงทราบว่าดีกรีค่อนข้างจะสูง
ฮะสี่สิบฮะ
สี่สิบนะฮะ
สี่สิบ
อ่าบี ทีนี้อ่าเบียร์ใช่ไหมครับ เบียร์นี่ก็อาจจะดีกรีต่ำ
ครับ
คราวนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับบางทีเราก็ อ่า คือลดขนาดลงนะแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งดีกรี หรือแอลกอฮอล์ในสมองเนี่ยมันทำให้มันระดับในแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่เคยที่จะได้ได้ได้ลดลงเลยพวกนี้ก็จะทำให้ให้ให้ภาวะไอ้เรื่องของความดันเรื่องต่างเนี่ยมันไม่ได้ชะลอตัวลงบ้าง
อ๋อ ฮะฮะ
คือไม่ได้พักบ้างเลยเนี่ย
อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอกินผสมกันไปผสมกันมาปั๊บมันก็ส่งผลให้เกิดความรุนแรง ได้ไวกว่าคนทั่วไป
อืม
ที่ดื่มเหล้าทั่วๆไปพูดง่ายๆนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้ครับ
ฮะฮะไม่ไม่ผสมอะนะฮะ อืม
มันก็จะเป็นแบบนั้น
ครับ
นะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าแหมจะพูดว่ายังไงดีคุณหมอคือเราก็ไม่ได้ส่งเสริมให้เขาดื่มกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณดื่มแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเอ่อเพิ่มเสริมความปลอดภัยในชีวิตเข้าไปหน่อยหนึ่งก็อย่าไปผสมกันเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณหมอฮะ
ถูกต้องอ่ะ คือจริงๆเนี่ยเขามีข้อแนะนำจากองค์การอนามัยโลกแล้วก็อะไรที่เขาบอกถึงถึงถึงเรื่องเรื่องขนาดดื่มมาตรฐานนะแต่ผมก็ไม่อยากจะลงไปลงรายละเอียดเดี๋ยวคนเข้าใจว่าผมมีการกินเป็นมาตรฐานด้วย
เดี๋ยวไปส่งเสริมอีกไม่ใช่ไม่ใช่
ครับแต่จริงๆก็ต้องเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นสารเสพติดไม่เป็นยาเสพติดเป็นเพราะว่าเราก็มองมองดูว่า
ครับครับ
ก็มีความยอมรับได้ระดับหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยการยอมรับตรงนั้นมันต้องอยู่ในความเหมาะสมนะเขาเรียกว่ากินเพื่อเข้าสังคม
ครับ อ่าไม่มากเกินไปอะนะฮะอืม
ดื่มนิดๆหน่อยๆอะไรอ่าถูกต้องครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเนี่ยที่ที่ถ้าสมมติมากินเบียร์ด้วย
ครับ
เหล้าขาวด้วยเนี่ย เข้าข่ายแล้วครับว่าแสดงว่าเขาเขาในกินผิดปกติ
อืม
ซึ่งคนเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคได้มากได้ มากแล้วก็รุนแรงกว่าคนทั่วๆไปโดยปกติครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีเดี๋ยวก่อนนะผมผมต้องขอความชัดเจนคุณหมอนิดนึงไอ้คำว่าดื่มเหล้าขาวพร้อมกับเบียร์อันนี้คือดื่มพร้อมกันเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าดื่มเหล้าขาวทีนึงแล้วก็ไปดื่มเบียร์ต่อหรืออะไรทำนองนี้
คือเขาเขาจะเขาจะพูดเป็นลักษณะเหมือนกินหัวลาน้ำ
กินหัวราน้ำอ๋อไม่หยุดไม่หย่อน
ก็คือว่าพอ ก็คือหมายว่าก็คือว่าพอต่อจากอันนี้ปั๊บก็ต่อจากอันนั้นไปเลย
อ่าแล้วก็กลับมากินอีกที
นะคือผมว่าอาจารย์ ใช่ครับว่าสมมติว่ากินเหล้าเหล้าขาวเสร็จปั๊บเอาพอเหล้าขาวหมดปั๊บสั่งเบียร์มากินต่อ
ฮ่าฮ่า
กินต่อบินเบียร์ต่อเสร็จแล้วต่อเหล้าขาวพอเบียร์
อ๋อโอเค
พอกินเบียร์ปั๊บความเมามันจะลดน้อยลงพอลดน้อยลงปั๊บเอาเริ่มกลุ่มได้ที่กินเหล้าต่อ
ตบเหล้าขาวต่อ อ๋อ
นี่นะฮะ
เข้าใจละ
มันถึงได้ตายครับถึงเป็นแบบนี้
<laughs> เอาเข้าใจละ
ครับ
อ๋อเพราะมันมันเท่ากับเป็นการเพิ่มปริมาณแอลกอฮอล์เข้าไปสิฮะคุณหมอฮะ
ใช่ฮะคือว่าแทนที่ว่าเราจะดื่มแบบด้วยความเหมาะสมอันไหนกินเหล้าขาว
ใช่ไหมฮะ เหล้าขาวก็เหล้าขาวไปเลยจบแล้วนอนจบ
นิดหน่อยพอก่อนหลับ ครับถูกต้องเขาไม่จบไงฮะ
อ๋อ
ไม่จบเขาก็ต่อไปเรื่อยเรื่อยพอกินต่อเราต้องเข้าใจคนเราเนี่ยพอเรากินเบียร์กินอะไรสักระยะนึงปั๊บเราก็รู้สึกว่ามันไม่เมา
ลด ห้า กับ
นะเราก็รู้แต่ว่าการ control ตัวเองมันมันไม่ไม่ได้ก็เอาเหล้าขาวมาเติมเนี่ยก็เป็นแบบนี้
อ่า อ่า
พอกินเหล้าขาวชักเมาปั๊บก็หยุดกินมากินเบียร์เพราะมันเพื่อมันลดความเมาลง
จะความเมาลง
มันเป็นแบบนี้ฮะมันก็ ไปวนไปวนมาอย่างเงี้ยมันถึงได้
อ๋อ
ได้อาการได้หนักครับ
ครับจะได้นั่งต่อได้ยาวๆอะนะครับคุณหมอภาษา
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องทีเดียวเลยครับ
คน อันนี้ไม่ไม่ได้ส่งเสริม
ผมนึกภาพออกนะฮะ ครับ
นึกภาพออกถ้าเป็นอย่างนั้นนึกภาพออกนะเพราะมันจะมีคนอย่างนี้จริงๆนะครับคุณหมอฮะในในวงการเนี่ยก็จะเห็นอยู่ประจำทีนี้ว่าโดยหลักการเนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้ดื่มเพียงแต่ว่าถ้าดื่มแบบนี้ปุ๊บมันยิ่งทำให้เราอยู่กับมันนานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็แปลว่าแอลกอฮอล์มันก็จะเข้าไปในร่างกายเราเยอะขึ้นเรื่อยๆสิครับคุณหมอฮะ
ครับ จริงครับครับ ครับร่างกายมันแทบจะไม่ได้พักผ่อนถ้ามันเปรียบเหมือนเหมือนเครื่องยนต์ก็เหมือนรถยนต์ที่มันสตาร์ทนะผมพูดง่ายๆนะเราวิ่งไปในระยะทางไกลเนี่ย
ไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ไหมฮะอืม ครับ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  ครับ
นะถ้าจอดควรจะจอดดับเครื่องถูกต้องไหมเครื่องมันเย็น
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คล้ายๆว่าพอวิ่งเร็วเข้าไปปั๊บก็ไปชะลอ ชะลอพอชะลอได้สักพักหนึ่งวิ่งเร่งต่อเนี่ยแหละครับ
ชะลอแล้วไปต่อ ไม่หยุด
มันก็พังครับ <laughs> มันก็พังรถมันพัง
เออเข้าใจแล้วนะฮะผมเข้าใจแต่แรกคิดว่าเป็นการผสมไม่ใช่นะคุณหมออันนั้นเป็นอีกสูตรนึงอีกต่างหากนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ถ้า
อันนั้นก็
ถ้าถ้าผสมนี่น่ากลัวไหมคุณหมอ
ถ้าถ้าไปสมกับจริงเนี่ยผมว่ายิ่งหนักเข้าไปอีกนะแต่ว่าคง อาจจะมีคนทำน้อยนะเพราะว่ามันคงไม่มีเวลามาปฏิบัติดอยแบบนั้น
อืม มันมันจะมีสูตรอย่างนี้ฮะคุณหมอฮะสูตรสี่คูณร้อยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคุณหมอแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เนี่ยเขายังผสมกันอยู่หรือเปล่าแต่สมัยผมวัยรุ่นเนี่ยมีเจอแบบนี้เลยสี่คูณร้อยเนี่ย
นะผมคิดว่า
เอ่อทั้งหวานทั้งอร่อยทั้งเมาทั้งนอนไม่หลับ ครบสูตรไหมฮะ
อ๋อ ที่เคยเห็นใน YouTube ซึ่ง
แต่ไม่บอกว่าผสมอะไรนะคุณหมอ
อ่าที่เห็นใน YouTube ซึ่งบางคนก็มาแนะนำกันนะฮะ
ครับ
ผมก็เห็นอยู่เหมือนกันนะฮะเอานั่นเปิดนั่นใส่ปั๊บใส่
อ่า เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
มีการใส่เครื่องดื่มชูกำลังด้วยเป็นอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมผมอยากจะเรียนเลยว่าอันตรายมาก
อันนั้นยิ่งหนักเลยไหมครับคุณหมอ อันตรายมากอืมครับ
อันตรายมากเลย เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะออกฤทธิ์อย่างไรนะแล้วก็ร่างกายคนเราเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าทำลายพวก
นั่นดีครับ
ของเสียในร่างกายมันมีความสามารถจำกัด
ครับ
นะฮะเราใส่เข้าไปเยอะๆเข้าไปเนี่ยน้ำมันเขาขับไม่ทัน
ครับ
ทำงานไม่ทันมันก็ไปสะสมในร่างกายเยอะ
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการปั๊บเนี่ย ไปเล่นกินกันแบบต่อเนื่องนะ
ฮะ
ไม่ไม่พักผ่อนไม่
ไม่ควรอืม
อะไรเลยเนี่ยยิ่งยิ่งลำบากครับ
ครับเอาเป็นว่ามันก็เป็นพิษเป็นภัยแหละครับเพียงแต่ว่ามนุษย์เราก็สรรหาวิธีการที่จะดื่มให้มัน
ครับ
อะไรออกจะประหลาดประหลาดไปนิดนึงก็ว่ากันไปกันแล้วกัน ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอฮะเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับผู้คนที่เป็นคนไทยเนี่ยคุณหมอ
ก็ต้องต้องเรียนว่าเป็นถือว่าเป็นภาภาระโรคเป็นภาระโรคที่เป็นปัญหาในสังคมไทยคนไทยเราเนี่ย นะจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่เจ็ดหกสิบเจ็ดสิบล้านคนนะฮะ
ครับ
ที่มีปัญหากับดื่มสุราไม่น่าเชื่อนะฮะนับเป็นสี่ห้าล้านคน
อืม ฮะฮะ
นะเยอะทีเดียว
เยอะ
นะฮะแล้วก็ไอ้ถ้ารวมทั้งว่ากินบ้างด้วยอะไรด้วยนี่ก็รวมเป็นสิบล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เรากลัวคือนักดื่มหน้าใหม่ที่จะเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณวีรพัฒน์ได้พูดถึงเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
ไอ้ไอ้แบบกินแบบใหม่แบบอะไรเนี่ยนะผสมปนกันเนี่ย
อ่าไอสูตรเนี่ยนะฮะ ครับ
ไอ้สูตรสูตรเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเป็นตัวล่อเลยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วต่อไปเนี่ยก็คงจะหาสูตรผสมไม่ได้ก็กินแต่ละอันตัวพลางไปไปก่อนเนี่ย
อืม
อันเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นะแล้วก็
ครับ
ทำให้เด็กเยาวชนไทยเรานี่ก็ขาดความเข้าใจนึกว่าเป็นเครื่องเครื่องดื่มคุยสนุกกันเล่นๆความจริงเปล่าแล้วก็ตอบ
อ่า
มันเป็นคล้ายๆว่ามันเหมือนเป็นเป็นประตูเป็นทางที่จะนำเข้าไปสู่การที่ดื่มเป็นนักดื่มหน้าใหม่ที่จริงจังในอนาคตครับ
ครับ ครับ ครับแล้วมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณหมอ
ถูกต้องครับมันจะพัฒนาไปเรื่อย
อืม ครับทีนี้ถึงถึงจุดไหนที่เราจะเรียกว่าดื่มจนเป็นปัญหาแล้วเนี่ยคุณหมอครับ
นะครับ จริงๆเนี่ยผมผมผมดูอย่างเงี้ยว่าคนเราเนี่ยจะมี daily life นะก็คือว่าในในแต่ละวันเนี่ยนะเช้าตื่นกลางคืนนอน
ฮะฮะอันนี้เข้าใจได้นะครับคุณหมอ กับ กับ
นะกินข้าวสามมื้ออาบน้ำสองครั้ง
กับ กับ
ทำงานกลางวันไม่นอนนอนกลางคืน
กับ
นะฮะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราคงเขาคงไว้ซึ่งกิจกรรมแบบนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเนี่ยเราเป็นคนดีมีความสุข
อืม
นะอาจจะมีไปดื่มแอลกอฮอล์เล็กน้อยไม่ไม่ดื่มก็โอเค
ฮะ
นะแต่มีถ้าเป็นออกกำลังกายตอนเย็นด้วยเสริมดูละครดูอะไรต่างๆผมว่าโอเค
กับ
นะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่า ไปใช้ชีวิตจนกระทั่งบางทีเนี่ยไปดื่มเหล้าเนี่ยบอกว่าอ้าวดื่มสันทนาการอ่ะดื่มแล้วเช้าไม่ตื่น
ฮะ อ๋อ
หรือเช้าไปขอใบรับรองแพทย์หยุดงานอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ควรละ
แสดงว่ามันอ่ามันกระทบละ แต่ว่านี่ไม่ใช่ละนะหรือกลางวันเนี่ยทำงานไม่ไหวปวดหัว
อ๋อ ไม่ใช่ละอืม กับ
ขอไปพัก
กับ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีกฮะพอตกเที่ยงปั๊บเนี่ยเขาให้ไปกินข้าวไม่กินข้าวอ่ะ ไปซื้อเอาเบียร์มาดื่มสักขวดสองขวดอะไรเงี้ยแสดงว่า
อ่าจกเบียร์เลยอืม
อะไรไม่ใช่ละนะอันนี้ก็เป็นเครื่องบอกนะฮะว่าใครมีสัญญาณแบบเนี้ย
กับ
นะอย่างคนไข้ผมเนี่ยที่ดื่มเหล้าเนี่ยผมจะถามเลยเช้าเนี่ย กินไหม
อ่ากับ
ถ้าเช้าเนี่ยตื่นมาปั๊บดื่มเนี่ยแสดงว่า อันนี้ละค่อนข้างจะเยอะละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเช้ามันเขาเรียกว่าเป็น
อืม
eye opener ก็คือว่า ดื่มเพื่อให้ตาลืมตาขึ้นมาได้ไม่งั้นมัน ลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็ทำอะไรต่างๆต้องมีการดื่มเหล้าประกอบด้วยไม่งั้นมือไม้สั่นอันนี้ก็เรียกว่าหนัก
กับ
นะครับ
อืม อันนั้นคือหนักแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังยังยังพอที่จะดูแลบำบัดรักษาได้ใช่ไหมครับคุณหมอครับในช่วงเวลาแบบนั้น
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตือนครับว่าคนไหนก็ตามแต่เนี่ยคุณบอกว่าไปดื่มเหล้าเพื่อสถานการณ์เนี่ย
ครับ
แต่แต่อย่าโกหกตัวเองถ้าเช้าตื่นขึ้นมาแล้วคุณปวดหัว
อืม
คุณอ่อนเพลียคุณทำงานไม่ไหว
ฮะ
อันนั้นบอกแล้วบอกเลยครับว่า คุณเข้าข่ายแล้วว่าจะเป็นการดื่มแบบมีปัญหา
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยต้องไปทบทวนแล้วสิ่งไหนที่เราทำไปเมื่อคืนสองคืนหรือเมื่อครั้งก่อนที่เป็นแบบนี้เนี่ยอย่าไปทำอีก
ครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่นะครับ
ครับถ้าถ้ารู้ตัวเองแล้วก็ลดการดื่มลงเนี่ยมันจะช่วยได้บ้างไหมฮะคุณหมอฮะ
ครับมันจะช่วยได้เยอะเลยฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพอเรารู้ว่าถ้าเราไม่ดื่มเราก็ต้องคิดแล้วเอ๊ะจะไปทำอะไรดี
ช่วยได้เยอะเลยนะครับอืม อ่าครับ
หนึ่งก็คือว่าพวกพรรคเพื่อนพรรคพวกกลุ่มที่ใช้ชอบชอบไปดื่มเนี่ยเราก็ต้องห่างไกล
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหากลุ่มใหม่ หรือหาวิธีใหม่นะดู something else ทำอย่างอื่นบ้าง
อ๋อ
นะฮะ อาจจะต้องมานั่งทบทวนดูว่าชีวิตเราเราเคยชอบทำอะไร นะครับเช่นเอาออกกำลังกายหรือว่าไปนู่นนี่หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ไปอยู่ในที่ซึ่ง ที่อยู่ในสถานที่ซึ่งน่าจะห่างไกลจากคนที่จะตามเราไปนะผมแนะนำบางคนเนี่ยผมบอกได้เลยฮะตกเย็นเนี่ยถ้าเกิดคุณมั่นใจพอสมควรว่าทำงานครบถ้วนเนี่ยโทรศัพท์มือถือนี่ปิดทิ้งเลยฮะ
อืม
หกโมงเย็นสองทุ่มเนี่ย
ครับ
มันเป็นช่วงเวลาชวนเลยฮะ
อ๋อเพื่อนใช่ไหมฮะ
อาจะชวนเลยเวลานี้เพราะอะไรครับเพราะเลยสามทุ่มมันไม่ชวนแล้วมันมันไปกันหมดแล้ว
นอนแล้วเอาเมากันหมดแล้วอืมแหมนี่พูดเข้าใจง่ายเลยคุณหมออืม
ครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าถ้าคิดง่ายๆนะฮะเราตัดใจเลยนะเวลานี้เราเราปิดเพราะอะไรฮะคนเนี่ยเวลาเรารับโทรศัพท์เนี่ย
ครับ ครับ
มันชวนเรามันใจอ่อนไงมันบอกเอ้ยไม่ต้องกินนะนั่งเป็นเพื่อนบางคนมาพูดว่าช่วยขับรถให้หน่อยไอ้นั่นก็ใจดีอ่าจะขับรถให้หน่อยเอาจริงไปมันก็ไปเขาขับรถแต่พอๆกันอาการแต่ละคน
โอ้ไม่มีทาง ครับ แหมจริงๆครับ
นะเพราะนั้นผมแนะนำว่าตอนนี้ตัดใจเลยฮะนะประมาณเวลาเนี้ยปิดเครื่องเลยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปทำอะไรอะไรไปรดต้นไม้ไปหรืออะไรดูหนัง
อืม ครับ
ดูทีวีไปนะสามสี่ทุ่มก็มาเปิดใหม่
อืมครับ
นะพอเปิดมาข้อความเมสเสจจะมาเต็มเลยมันไปนู่นไปนี่กันอันเนี้ยแต่แล้วแต่
ก็เรื่องของเขา <laughs> ไม่ต้องโทรกลับก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน <laughs> ครับคุณคุณหมอพูดเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนไข้ให้ข้อมูลคุณหมอแบบนี้เยอะนะฮะคุณหมอ
ก็เรื่องของเขา ครับถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับเพราะว่ามีทุกวัน
เลยครับ อืม
มีทุกวันมันจะมีหลายรูปแบบมีอะไรต่างๆเขาก็จะบอกประมาณนี้นะฮะว่าใจอ่อนบ้างอะไรบางทีก็ไปกับเพื่อนนะฮะ
ครับ อ่า
วันนี้อย่างวันนี้ผมเพิ่งออกตรวจ โอ พี ดี มามีคนไข้บอกว่าเนี่ยไม่ได้สูบยาบ้านะ ผมบอกนี่ไงผลปัสสาวะเอามาเต็มเลยเขาบอกว่าเขาไปนั่งคุยกับเพื่อนที่สูบยาบ้ากันควันมันเยอะ
ฮะ เอ้าเกี่ยว
ไอ้นี่เนี่ยมัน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 เป็นสิ่งที่บอกเราว่า ว่าเอ๊ะว่าทำไมเราถึงต้องไปอย่างไปนั่งดูเขาสูบ
อ่า
ถ้าเราจะเลิกสูบถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะไม่ดื่มเหล้าเนี่ยผมว่าเราก็ไม่ต้องไปอยู่ในวงอโคจรตรงนั้นก็ได้ครับ
ครับครับ อืม
เราไม่ต้อง ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นจริงๆเราจะมีโอกาสทำความดีกับเพื่อนฝูงตั้งเยอะแยะ
ครับ
เราไม่ต้องมาขนาดที่ว่ามันจะไปเป็นสารถีให้เขาหรือว่าอะไรตรงนี้ซึ่งว่ามันก็ไม่ใช่นะครับนะ
อ๋อครับแต่ถ้าจะดื่มก็ดื่มคนเดียวอะฮะมันดื่มได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวก็นอนแล้วจบ
ถูกต้องครับ
<laughs> เอาเอาแบบว่าอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าให้คนอื่นเดือดร้อนก็ก็น่าจะพอได้อยู่ใช่ไหมคุณหมอฮะไม่ถึงขนาดที่ว่าจะ
ครับ ก็ประมาณนั้น
อ่าที่ไออ่าทีนี้ว่าเอาล่ะจากนี้ไปเมื่อมันมีทิศทางเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วมีเนี่ยฮะมีทั้งเหล้าขาวมีทั้งเบียร์มาอย่างอื่นเนี่ยคุณหมอครับถ้าเกิดจะดื่มผสมกันไปด้วยเนี่ยคุณหมอก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะยังไงก็ไม่เห็นด้วย
โอ้คือคือจริงๆเนี่ยตอนเนี้ย มันจะมีสูตรเอาก็แหมผมพูดไปก็เหมือนโปรโมทนะ
เยอะมากไม่ไม่เป็นไรคุณหมอเดี๋ยวมันจะมีสูตรคิดเองได้
มันมีทั้งเครื่องดื่มชูกำลังมันมีใส่กระท่อมพอกัญชามาก็จะใส่กัญชาอีกผมนี่ก็
ฮะ จริงๆมัน
ก็เฝ้าดูอยู่ตรงเนี้ยคือพยายามจะบอกคนนะนะเพราะอะไรเพราะมันช่วงนี้มัน
ครับ
honeymoon phase นะ
ฮะฮะ
ก็คืออ่าช่วงนี้กำลังอันนั้นนู่นนี่ก็โตนี่ก็ปลดล็อกนี่ก็อะไรก็เอากันใหญ่เลยคราวนี้ก็คิดสูตรกันขึ้นมาไปกันใหญ่
อืมแม่
นะฮะผมคิดว่าอันนี้ต้องระวังเลยนะ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าการใช้ตัวหลายๆตัวผสมกันเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละครับ
จริงๆมันไม่ได้นะคุณหมอ
หัวใจไตตับเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้
ฮะ
มันทำงานได้ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าคุณใส่หลายๆอย่างเข้าไปอ่ะมันก็เป็น double นะร่างกายเราจะทนไหวไหม
อ๋อ ครับ
นะครับ
อ่ะอ่ะก็ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมสำหรับคนที่เอ่อยังยังชื่นชอบในเครื่องดื่มแบบแปลกๆใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นหรือพฤติกรรมยังเหมือนเดิมคือดื่มเหล้าเสร็จปุ๊บกินเบียร์ต่ออะไรทำนองนี้คุณหมอฮะ
ผมก็จะจะฝากบอกนะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวตรงนี้นะที่ทำงานกับคนไข้ยาเสพติดเป็นเวลาเวลามากกว่าสามสิบปีนะฮะก็เจอคนไข้หลายรูปแบบส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่ติดเหล้า
ครับ อ่าไม่เป็นไรหรอก
นะฮะอ่าไม่ติดเหล้ากินนานๆทีนะฮะหรือว่า ควบคุมได้แต่ผมจะเรียนว่าร่างกายคนเราเนี่ยมีความสามารถจำกัด
ครับ
แล้วเราเองก็บอกไม่ได้หรอกครับว่าร่างกายเราจะทนทานมากน้อยขนาดไหนเพราะนั้นเนี่ย โอกาสวันใดวันหนึ่งที่เราจะไปดื่มขึ้นมาแล้วก็เกิด ภาระโรคต่อตัวเราบางทีเราย้อนกลับคืนมาไม่ได้ถ้าเกิดเราไป
ครับ
ประสบอุบัติเหตุหรือทำให้พี่น้องครอบครัวเรามีปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาถึงตรงนี้เนี่ยหยุดเถอะครับนะ ที่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะเราก็ปิดกั้นไปเลยนะในส่วนตรงเนี้ยนะไม่ต้องไปรับข่าวสารมากเราก็ควรจะทำอย่างอื่นออกกำลังกายหรือว่าเล่นดนตรีหรือทำต้นต้นไม้อะไรไปเลยนะชีวิตจะมีคุณภาพแล้วก็มีความสุขกับการ
ครับ อืม
ทำงานแล้วก็การดำรงชีวิตในครอบครัวมากยิ่งขึ้นครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ได้ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนายแพทย์อังกูร ภัทรากรนะครับรองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือว่าสบยชนะครับคุณผู้ฟังครับ อ่ะก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องสรุปนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรต้องสรุปหรอกเพียงแต่ว่ารู้อยู่แล้วไม่ดีก็อย่าไปดื่มมันก็แค่นั้นแหละนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับวันนี้เรื่องของโครงการผลิตน้ำจืด จากน้ำทะเลในพื้นที่ อี อี ซี นะครับแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณจิรพงษ์วชิระธรรมโรจน์นะครับผู้อำนวยการกลุ่มบริหารจัดการลุ่มน้ำสามสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ ส่วนคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมในงาน มหกรรมการเงิน Thailand Smart Money ครั้งที่ห้านะครับโดยได้นำเอาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งมีอยู่สองประเภทนะครับมีอยู่สองประเภทเข้าไปร่วมในงานนี้ด้วยคำถามคือสองประเภทที่ว่านี้เนี่ยมีประเภทอะไรบ้างให้ท่านผู้ฟังตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส ครับ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ